ให้แล้ววันนี้ฉันก็ยังยินดีจะทำให้วัน
แต่งตัวผู้หญิงหางโง่
ฉันจะแต่งตัวยังไงมันก็เรื่องของฉัน มันหนักหัวคุณหรือยังไงฮะ ต้องให้ฉันพูดไหมว่าน้ำหน้าอย่างคุณนี่มีปัญญาแต่งแบบฉันหรือเปล่า
เดี๋ยวก็รู้ ว่าใครจะเด่นกว่ากัน
ตายแล้ว
มีของดีก็ต้องโชว์สิจ๊ะ
วันหนึ่ง ฉันจะทำให้แกน้ำตาตกจนแทบเช็ดไม่ทันเลยคอยดู
คงจะมีวันนั้นหรอกนะ
ระวังตัวไว้เถอะนะ
พูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงเจ๊ คราวหน้าจะได้ไม่ต้องมาคิดเทียบกับฉันอีก จำใส่กะลาหัวเอาไว้ด้วยนะ ว่าระหว่างดาราดัง ไม่มีใครเขาเลือกนายหรอก